เขาวงพระจันทร์จังหวัดลพบุรี เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มีตำนานความเชื่อ ความศรัทธามายาวนาน หลายคนต่างเดินทางขึ้นสู่เขาวงพระจันทร์ที่มีความสูงถึง สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้นบันได ด้วยพลังศรัทธาอันแน่วแน่ เพื่อสักการะรอยพระพุทธบาทบนยอดเขาแห่งนี้ คลิปวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานความศักดิ์สิทธิ์ของเขาวงพระจันทร์ที่ปรากฏในประวัติครูบาอาจารย์ให้ท่านได้รับฟัง เดิมเขาแห่งนี้เรียกกันว่า เขานางพระจันทร์ แต่ได้มีการเปลี่ยนภายหลังจากพระเถระรูปหนึ่ง เป็นเขาวงพระจันทร์ เหตุผลเพราะอะไร ผมจะสรุปให้ฟังในช่วงท้ายคลิปครับ การค้นพบรอยพระพุทธบาทบนยอดเขาวงพระจันทร์ ไม่มีที่มาชัดเจนนัก มีเพียงการบอกเล่าจากหลวงพ่อฟักภัททจารี อดีตเจ้าอาวาสวัดเขาวงพระจันทร์ ซึ่งได้เล่าไว้ว่า เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก มีพระคุณเจ้ารูปหนึ่ง พร้อมคณะลูกศิษย์ ได้ติดตามมาหลายคน ได้ขึ้นไปยังเขาวงพระจันทร์ และท่านก็ได้ติดตามขึ้นไปด้วย เมื่อถึงยอดเขา ต่างคนต่างแยกย้ายกันเป็นกลุ่ม และเข้าไปกราบพระคุณเจ้าทีละคนสองคน และนั่งรวมกันเป็นกลุ่ม พระคุณเจ้าได้เล่าเรื่องราวต่างๆให้รับฟัง จนถึงเวลาราวสี่ทุ่ม ลูกศิษย์จึงได้กราบลาและพักผ่อนตามอัธยาศัย หลวงพ่อฟักจึงกราบลาเช่นกัน แต่พระคุณเจ้าได้กล่าวขึ้นว่า จะไปไหนยังไม่ต้องไป วันนี้เราจะมีเรื่องคุยกัน ให้คนอื่นเขาไปนอนกันเสียก่อน จากนั้นพระคุณเจ้าจึงเล่าให้ฟังว่า เขานางพระจันทร์แห่งนี้สูงมาก ยากที่จะขึ้นมาถึงกันได้ง่ายๆ ต้องใช้ความมานะอดทน จึงจะขึ้นมาถึง บางคนเหนื่อยแล้วถอดใจกลับก็มีพอสมควร แต่ถ้ามีความตั้งใจและศรัทธาจริง ถึงจะเหนื่อยสักเพียงใด ก็ต้องขึ้นไปให้ถึง แล้วท่านจึงเริ่มเล่าให้ฟังว่า เมื่อครั้งสมัยพุทธกาล มีพ่อค้าคนหนึ่ง ชอบล่องเรือสินค้าไปขายยังต่างแดน แต่มาคราวนี้ เรือสินค้าได้เกิดหลงทิศหลงทาง ไปเจอเกาะแห่งหนึ่ง พ่อค้าจึงได้ขึ้นไป พบไม้จันหอมทั่วทั้งเกาะ เมื่อเห็นดังนั้น จึงคิดว่าไม้จันหอมมีมูลค่าที่สูงกว่าสินค้าบนเรือตนเอง จึงได้ทำการขนสินค้าลง และตัดเอาไม้จันหอมขึ้นเต็มลำเรือ เพื่อนำกลับไปขายยังบ้านตนเอง ซึ่งจะทำกำไรได้มากกว่า ระหว่างเส้นทางล่องเรือกลับ ฝ่ายภูตผีบนเกาะมีความโกรธแค้นที่มาทำการตัดไม้จันหอมไปตามอำเภอใจ จึงกระทำฤทธิ์ให้เกิดคลื่นลมแรงปะทะกับลำเรือจนแทบจะอับปาง ฝ่ายพ่อค้าเกิดความตกใจและระลึกขึ้นได้ว่าพี่ชายกำลังบวชในพระพุทธศาสนา จึงยกมือขึ้นอธิษฐานถึงพระพี่ชายขอบารมีให้รอดปลอดภัย ขณะนั้นพระพี่ชายได้ทราบเรื่องว่าน้องชายกำลังประสบเหตุร้ายด้วยผลของการกระทำผิด แต่เป็นการกระทำโดยรู้เท่าไม่ถึงการ พระพี่ชายจึงได้แสดงปาฏิหาริย์ปรากฏกายให้เหล่าภูตผีได้เห็นเพื่อขออภัยในการกระทำผิดนั้น เหล่าภูตผีต่างได้สติจึงได้ยอมให้อภัยเหตุการณ์ต่างๆจึงสงบลงและเรือสินค้าจึงกลับถึงฝั่งอย่างปลอดภัย พ่อค้าได้ไปหาพระพี่ชายและเล่าเรื่องราวต่างๆให้รับฟัง พระพี่ชายจึงบอกให้ทำการสละไม้จันทน์ที่ตัดมาทั้งหมดแล้วปลูกสร้างปราสาททั้งหลังให้เสร็จโดยเร็วแล้วจะอาราธนาพระพุทธเจ้าไปประทับในปราสาทหลังนั้น น้องชายรับปากและได้สร้างปราสาทด้วยไม้จันทน์จนแล้วเสร็จ พระพี่ชายจึงเข้าเฝ้าพระพุทธองค์เพื่ออาราธนาประทับยังปราสาทและพระพุทธองค์ได้รับอาราธนานั้น องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ดำริว่าเราจะไปครั้งนี้จะต้องไปทางอากาศและผ่านที่อยู่ของสัจพันธ์ฤาษีบนยอดเขานางพระจันทร์ และเราจะแวะโปรดสัจพันธ์ฤาษีด้วยเพราะทำความเพียรดีแล้วแต่ยังเป็นมิจฉาทิฏฐิอยู่ เมื่อพระพุทธองค์เสด็จถึงยอดเขานางพระจันทร์ฝ่ายสัจพันธ์ฤาษีได้เห็นจึงเข้าไปกราบแทบพระบาทและพระองค์ได้เทศนาธรรมให้รับฟัง จากนั้นพระองค์ได้เสด็จไปยังปราสาทไม้จันหอมและประทับณปราสาทหลังนั้น พร้อมเทศนาธรรมโปรดน้องชายของพระจนสำเร็จสมความปรารถนา เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจพระพุทธองค์ได้เสด็จกลับเมื่อถึงยอดเขานางพระจันทร์สัจพันธ์ฤาษีปรารถนาจะตามไปด้วยพระพุทธองค์จึงตรัสว่า สัจพันธ์เรารู้จักกันดีแล้วใกล้ชิดกันดีแล้วไม่จำเป็นต้องตามเราไปสัจพันธ์ฤาษีจึงขออาราธนาพระพุทธองค์ประทับรอยพระพุทธบาทไว้บนยอดเขาเพื่อเป็นที่สักการะของตนเอง พระพุทธองค์จึงเหยียบบนยอดหินบนเขานางพระจันทร์เป็นรอยพระพุทธบาทจนถึงทุกวันนี้ ตำนานนี้เป็นคำบอกเล่ามาจากหลวงพ่อฟักภัททจารีหลวงพ่อฟักได้เล่าเพิ่มเติมว่าแต่เก่าก่อนเรียกเขานางพระจันทร์แต่ปัจจุบันเรียกเขาวงพระจันทร์เพราะเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก หลวงพ่อโอภาสีซึ่งเป็นพระอาจารย์ให้เปลี่ยนจากนางเป็นวงเพราะเหตุที่ว่าบริเวณเขาทั้งสี่ด้านเป็นเขารูปวงโค้งมองทางไหนก็เห็นเป็นวงโอบล้อมจึงขนานนามว่าเขาวงพระจันทร์นับแต่นั้นมา บนยอดเขาวงพระจันทร์ได้เกิดเรื่องราวอัศจรรย์สำคัญแก่หลวงพ่อฟัก โดยวันหนึ่งหลวงพ่อฟักกำลังทำสมาธิบนยอดเขา จิตตอนนั้นแน่วแน่สงบนิ่งแต่พลันได้เกิดสะดุ้งสุดตัว เมื่อมีเสียงหนึ่งดังขึ้นความรู้สึกตอนนั้นเหมือนภูเขาสั่นสะเทือนไปทั้งลูกเสียงนั้นก้องกังวานว่า อย่าลืมเราพระพุทโธ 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 เป็นการกล่าวเช่นนี้สามครั้ง หลวงพ่อฟักได้พนมมือแล้วก้มลงกราบ เพราะเสียงนั้นจะมาจากผู้ใดเป็นไม่ได้ นอกจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ความรู้สึกตอนนั้นมีความซาบซึ้งจิตใจเป็นอย่างมาก เกิดมานะในการปฏิบัติมากยิ่งขึ้น เจริญสติอย่างต่อเนื่อง จนจิตละเอียดไม่รู้สึกถึงลมหายใจ นอกจากนี้หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่น ก็เคยขึ้นเขาวงพระจันทร์เพื่อกราบสักการะรอยพระพุทธบาทแห่งนี้ และเขียนบันทึกไว้ในหนังสือประวัติหลวงปู่มั่นไว้ว่า บนยอดเขาวงพระจันทร์เคยมีพระอรหันต์มานิพพานแล้วหนึ่งองค์ ในประวัติหลวงพ่อปานโสนันโทก็ปรากฏเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งเร้นลับที่เขาวงพระจันทร์เช่นกัน หลวงพ่อฤาษีลิงดำได้เล่าไว้ในประวัติหลวงพ่อปานไว้ว่า สมัยที่เขาวงพระจันทร์ยังไม่สมบูรณ์เช่นปัจจุบันนี้ ขณะนั้นหลวงพ่อปานท่านกำลังสร้างมณฑปและบันไดขึ้นเขา มีพระรูปหนึ่งชื่อว่าท่านสำราญ อยู่ประจำที่เขาวงพระจันทร์ และมักจะสวดคาถาพานยักษ์ขับไล่ผีอยู่เป็นประจำ ซึ่งคาถานี้ตามตำนานได้กล่าวไว้ว่า เป็นคาถาที่ท่านท้าวเวสสุวรรณได้ถวายแด่พระพุทธองค์ เพื่อให้พระธุดงค์สวดป้องกันจากผีอันธพาลที่เป็นมิจฉาทิฏฐิเท่านั้น มาวันหนึ่งช่วงใกล้ค่ำ หลวงพ่อฤาษีได้ยินเสียงท่านสำราญร้องโอดโอย จึงรีบไปดู คิดว่าถูกทำร้าย แต่ปรากฏเห็นคนนุ่งผ้าแดง เสื้อแดง โพกผ้าสีแดง ถือหวายขนาดใหญ่ หวดฟาดไปที่ท่านสำราญ และรู้ได้ทันทีว่าคือท่านขุนด่าน หรือเจ้าพ่อขุนด่านที่อารักขาเขตนี้ ปัจจุบันมีศาลเจ้าพ่อขุนด่านอยู่บริเวณทางโค้งก่อนเข้าสู่วัดเขาวงพระจันทร์เล็กน้อยครับ ตอนนั้นท่านขุนด่านฟาดลงที่ท่านสำราญไม่ยั้ง หลวงพ่อฤาษีและเพื่อนพระก็พากันขอร้องให้หยุด แต่ท่านขุนด่านหันมามองด้วยตาแดงกล่ำ น่ากลัวแล้วกล่าวว่า เจ้านี่อวดดีนัก เอาคาถาท่านมหาราชมาขับไล่เทวดา ไล่ขับผี เขาให้ไว้สำหรับคนดี ไม่ใช่ให้คนอันธพาล เลยต้องมาจัดการเสียหน่อย คราวต่อไป ถ้าทำอีก จะเอาให้หนักกว่านี้ แล้วท่านขุนด่านก็หายตัวไป เหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้ท่านสำราญออกจากเขาวงพระจันทร์ไปเลยทันทีครับ นอกจากนี้ในประวัติหลวงพ่อปานได้บันทึกไว้ด้วยว่า หลวงพ่อปานได้พาคณะศิษย์หนึ่งในนั้นก็คือหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ธุดงค์ไปสักการะพระพุทธบาทสระบุรี และต่อมาก็เดินทางไปยังเขาวงพระจันทร์ เวลานั้นเส้นทางค่อนข้างลำบาก ต้องแบกกลดขึ้นเขา เมื่อทำการปักกลดภาวนา หลวงพ่อปานได้บอกคณะศิษย์ว่า ที่เขาวงพระจันทร์แห่งนี้มีพระบรมสารีริกธาตุ วันนี้ถ้าพวกเธอทำดี ปฏิบัติดี พวกเธอจะเห็นพระบรมสารีริกธาตุ พอตกช่วงกลางคืน หลวงพ่อปานได้เรียกคณะศิษย์มาอบรมธรรม และให้ทุกคนเริ่มตั้งจิตภาวนา จับพุทธานุสติเป็นอารมณ์ พอเริ่มภาวนาไปได้ระยะหนึ่ง ได้ปรากฏพระบรมสารีริกธาตุองค์โตกว่าบาทพระ เป็นดาวสว่างสดใส ขึ้นมาจากเขาวงพระจันทร์ถึงเจ็ดดวง และลอยนิ่งอยู่สูงขึ้นไปจากยอดไม้ สองถึงสาม เท่า ขณะนั้นหลวงพ่อปานได้ถามพระลูกศิษย์ว่า เห็นพระบรมสารีริกธาตุกันใช่ไหม พระทุกรูปตอบตรงกันว่า เห็นทั้งสิ้นเจ็ดองค์ครับ หลวงพ่อปานจึงตอบว่าใช่ ใช้ได้ สมาธิดี วิปัสสนาดี เรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นตำนานบอกเล่าและปรากฏในบันทึกเป็นหลักฐาน และผมได้นำมาเรียบเรียงให้รับฟัง เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับท่านที่จะเดินทางไปยังเขาวงพระจันทร์แห่งนี้ ประกอบกำลังศรัทธาเป็นพุทธานุสติต่อไปครับ